อย่าไปตื่นตระหนกตกใจกับการชุมนุมการประท้วงการเคลื่อนไหว มันเป็นส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นการที่คุณจตุพรกับคุณสนธิมาเจอกัน ผมมองดูว่ามันก็ ของคนรุ่นอะไร รุ่นมองดูว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะวันนี้จะให้คุณสนธินะฮะ ออกมาชุมนุมประท้วงเหมือนกับเสื้อเหลืองพันธมิตรตอนนั้น ยังไงยังไงผมก็ไม่เชื่อว่าจะทำให้เกิดการชุมนุมเคลื่อนไหวใหญ่โตเหมือนปี 49 ในสมัยนั้นได้ นะเพราะวันเวลานี่มันเปลี่ยนแปลงคนก็เปลี่ยนแปลงรุ่นพวกนั้นก็เปลี่ยนแปลง สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด คุณจตุพร ก็เหมือนกัน นะฮะ ที่จะมาชุมนุมให้เสื้อแดงมาชุมนุมเหมือนยุคที่เขาเป็นแกนนำนปชอะไรเนี่ย ผมว่าก็ไม่สามารถจะทำให้ได้ รัฐบาลนี้จะไปได้หรือไม่ได้อยู่ที่ตัวรัฐบาลเองหนึ่ง ถ้ารัฐบาลทะเลาะเบาะแว้งแตกกันวงแตกมันล้ม สองโกงกินทุจริตคอร์รัปชันจนกระทั่งเป็นที่ประจักษ์ สาม รัฐบาลไม่มีผลงาน ไม่จำเป็นจะต้องมีคุณสนธิไม่จำเป็นจะต้องมีคุณจตุพร มันล้มไปในตัวของมันเองประชาชนเขาไม่เอาหรอกเพราะฉะนั้นการที่คุณจตุพรกับคุณสนธิมาเจอกัน ผมมองดูว่า มันก็ ของคนรุ่นอะไร รุ่นไฟที่มันกำลังใกล้จะมอดแล้วมันก็มากอดไฟใกล้จะมอดก็มากอดกันนะแต่มันไม่สามารถจะทำให้ลุกโชนโชติช่วงสร้างกระแสอะไรมาได้อีกเหมือนเก่าเพราะวันเวลาสถานการณ์มันกลืนกินกับทุกคนและก็กลืนกินคนสองคนนี้ด้วยผมเชื่อว่าเท่าที่ดูเนี่ยที่เขาพูดถึงเรื่องนิติสงคราม ถ้านายกคนนี้และรัฐบาลนี้จะสะดุดเพราะนิติสงคราม ในส่วนตัวผมว่าสมน้ำหน้า เพราะการเป็นรัฐบาลจนกระทั่ง บริหารราชการแผ่นดินต่างๆออกนโยบายเสนอนโยบายทำงานต่างๆทั้งหมด แล้วผิดพลาดบกพร่อง ฝ่ายกฎหมายกฤษฎีกาก็มีโอ้โหนักกฎหมายรอบตัวเยอะแยะมาก แล้ว ยังพลาด ให้เขาเล่นงานได้ แล้วก็ทำให้หลุดกระเด็นไปจากตำแหน่งได้ ผมว่าก็สมควรนะฮะเพราะเวลาจะทำอะไรนั้นน่าจะต้องพิจารณาปรึกษาให้รอบคอบนะซึ่งผมก็เชื่อว่ารัฐบาลนี้คงได้มีการปรึกษาหารือก่อนจะออกนโยบายต่างๆแล้วรอบคอบรัดกุมแล้ว ไม่เชื่อว่าจะมีอะไรทำให้สะดุดหยุดชะงัก สร้างผลงานให้แรง แล้วให้เกิดแรงกระเพื่อมต่อสังคม เพราะถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยมันเจ๊งทั้งหมดเลยเจ๊งทั้งเพื่อไทยเจ๊งทั้งคุณทักษิณเจ๊งทั้งครอบครัวของคุณทักษิณ ดังนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลาปีกว่านี้ ต้องกระพือโหมเรื่องผลงานแล้วต้องสร้างให้ได้อย่างโดดเด่นเหมือนที่เคยทำมาในอดีตถ้าสร้างไม่ได้ดับศูนย์สิ้นและถ้าสร้างได้ เสียงดี ผมเชื่อว่าช่วงนั้นเขาอาจจะยุบสภานะฮะผมว่าลืมไปได้เลย
อืม
ลืมไปได้เลยถามว่าทำไมลืมไปได้เลย เพราะมันมีบทเรียนพิสูจน์ได้แล้วว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ในอำนาจรัฐประหาร5 ปีเต็มๆต่อด้วยอีกครึ่งใบ4 ปี9 ปี ถ้าดีจริงรัฐประหารมันวิเศษเป็นยาสารพัดนึก เลือกตั้งหาพระแสงของเอาอะไร ก็ไม่ควรจะต้องเลือกตั้ง จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าการรัฐประหารเนี่ย มันใช้ไม่ได้ มันควรจะเลิกแล้วนะเพราะมีอีกคุณก็ต้องมีเลือกตั้งอีก จบให้ระบอบประชาธิปไตยมันแก้ในระบอบประชาธิปไตยและการปฏิวัติในยุคนี้คงไม่ง่ายเหมือนในยุคเก่าๆนั่นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง ผมคิดว่าประชาชนนี่มีบทเรียนกับการปฏิวัติมาอย่างฉกาจฉกรรจ์และไม่ใช่ แค่ปีครึ่งปี มีมาถึง9 ปี5 บวก 4เขารู้อยู่แล้ว เขาเห็นแล้วอ่ะมันใช้ได้ไหมแล้วพรรคการเมืองนักการเมืองก็มีประสบการณ์เหล่านี้ผมเชื่อว่าประชาชนจะต่อต้าน แล้วก็นักการเมืองก็จะไม่ยอมง่ายๆและก็ไม่ยอมให้เอาปืนมากดหัวเหมือนเก่า และสุดท้ายผมเชื่อว่าทหารเนี่ย เขาก็มีบทเรียนมา ขนาดถือว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยสุดยอดในการปฏิวัติแล้วอยู่ได้ยาวเนี่ยเขามีบทเรียนเขาเห็นแล้ว เขาคงไม่ทำหรอกครับ ผมว่าอันดับแรกเลยนะปล่อยให้ประชาธิปไตย
ฮะฮะ
มันเดินต่อไปอย่างนี้
ครับ
อย่าไปตื่นตระหนกตกใจกับการชุมนุมการประท้วงการเคลื่อนไหว มันเป็นส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยในสภา ก็ต้องเป็นแบบนี้ จะพรรคเดียวหลายพรรค และที่สำคัญที่สุด คนที่เป็นนักการเมืองพรรคการเมือง ต้องไม่โกงกินไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชัน ไม่สร้างความชั่วช้าสารเลว ให้จนประชาชนนั้นเอื้อมละอาต่อนักการเมืองและระบอบประชาธิปไตย เพราะตราบใดที่ประชาธิปไตยมั่นคงและนักการเมืองเป็นนักการเมืองที่ดีประชาชนยอมรับ การปฏิวัติจะไม่มีทางเกิดขึ้น ทั้งหมดที่มีการปฏิวัติเพราะนักการเมืองพรรคการเมืองเรียกให้เขามาปฏิวัติเพราะตัวเองประพฤติชั่ว นะกระทำชั่วทุจริต และประชาชนไม่ยอม ทหารก็ทำการปฏิวัตินะครับ ประเด็นต่อมานะครับ เมื่อถ้านักการเมืองพรรคการเมืองมีเสถียรภาพมีความมั่นคงไม่โกงกินทุจริตแล้ว เชื่อเหลือเกินว่า การเมืองมันแก้ปัญหาได้ด้วยตัวของมันเอง อย่าพยายาม ใช้วิธีการนอกระบบ ที่ผมพูดอย่างนี้ได้เต็มปากเต็มคำเพราะผมอยู่กับเผด็จการมาเกือบ9 ปี นะแล้วก็เห็นกับระบอบประชาธิปไตยที่มันล้มเหลวมา หลายยุคหลายสมัย จึงเปรียบเทียบได้ว่าเผด็จการที่เกิดการปฏิวัติรัฐประหารนั้นเกิดขึ้นจากประชาธิปไตยที่ล้มเหลวและเละเทะ ถ้าประชาธิปไตยมั่นคงมีเสถียรภาพเอาประชาชนเป็นตัวตั้งยังไงยังไง ก็ไม่สามารถจะดึงระบบการปกครองอย่างอื่นเข้ามา ล้มการปกครองในระบอบประชาธิปไตยได้ ผมเชื่อว่าในที่สุดจะต้องแก้ได้ทั้งที่ ตอนนี้จะแก้หรือไม่แก้
ครับ
ก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรหรอก
ฮะ
เพราะว่าถ้าสวไม่ได้มีสิทธิ์โหวตนายกแล้วมันก็เป็นประชาธิปไตยเต็มใบอยู่แล้ว เพียงแต่เราอาจจะเห็นว่าระบบสวที่เลือกเนี่ยไม่ดีก็แก้ไปซะถ้ามันแก้โดยฉบับทั้งฉบับยากก็แก้รายมาตรา เห็นว่าองค์กรอิสระเนี้ย นะระบบที่มีการสรรหาระบบที่มีการเลือกกัน
ครับ
และระบบต่างๆคุณสมบัติมันอาจจะยังไม่ค่อยดี
ครับ ครับ
ก็แก้มันไปก่อน ถ้าวันหนึ่งมันมีความพร้อมทั้งสภาล่างสภาบนเห็นพ้องต้องกัน ก็แก้ทั้งฉบับก็แก้นะครับปีนี้เนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยหลังจากพฤษภาเนี่ยผมเคยพูดมาหลายครั้งว่า รัฐบาลจะมีการผู้มีอำนาจจะมีการกระชับอำนาจมากขึ้น เพราะฉะนั้น อาจจะมีการปรับครม.ภายใน หลังจากเดือนพฤษภาเนี่ยเชื่อว่าจะมีการปรับครม.มีการกระชับอำนาจแล้วรัฐบาลก็จะเดินไปได้ด้วยดีในระดับหนึ่ง แต่พอมาประมาณเดือนตุลา มันมีดาวบางดวงที่ก่อให้เกิดวิกฤต ความขัดแย้ง ความรุนแรง มีการประท้วง มีการชุมนุมนะ มีสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดความตึงเครียดกับบ้านกับเมือง แต่ รัฐบาลก็ยังจะไปได้ด้วยดี เหมือนสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มีการชุมนุม มีการประท้วง มีอะไรอย่างนั้นนะที่เรามองว่าเฮ้ยมันชักเยอะมันชักใหญ่ แต่จริงๆก็จะไปได้ดี ก็ทุกอย่างก็จะไปได้ จนกระทั่งเมษา ก็จะเกิดปัญหาเข้ามาอีกระลอก เพราะหลังจากเมษาผ่านไปเรียบร้อยเนี่ยรัฐบาลจะเดินไปได้ด้วยความมั่นคง แล้วก็ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาใดๆ ก็จะอยู่ไปได้ตลอดรอดฝั่ง